เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าข่าวนี้จะเป็นจริงหรือไม่นะครับแต่เชื่อว่าสาวกปีศาจแดงนั้นก็คาดหวังนะครับว่าจะให้ข่าวนี้เป็นเรื่องจริงนะครับหลังจากที่ล่าสุดเลอกิฟส์นะครับสื่อชื่อดังของประเทศฝรั่งเศสนะครับได้มีการรายงานข่าวว่าโมนาโกให้ได้รับความสนใจนะครับที่จะคว้าตัวอองเดร โอนาน่านายทวารของทีมนะครับโดยที่มียอเยเปโตวิชนะครับของเชลซีอีกคนด้วยที่อยู่ใน list รายชื่อที่โมนาโกนั้นจะมีการเปลี่ยนผ่าตัดในเรื่องของผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับ ไอ เอส โมนาโกนะครับสโมสรชื่อดังจากลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับได้อาจได้ให้ความสนใจที่จะคว้าตัวอ็องเดร โอนาน่าผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทัพนะครับก็เป็นตามรายงานของเลอกิฟสื่อชื่อดังของประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะครับปัจจุบันนะครับโมนาโกที่มีทางด้านของลาโดสลาฟมาเยกกี้นะครับแล้วก็ฟิลิปโคนนะครับเป็นสองนายทวารตัวหลักอยู่นั่นเองนะครับแต่พวกเขามองว่าทั้งสองคนนั้นไม่ดีพอที่อยู่กับทีมต่อไปนะครับแล้วก็ทางโมนาโกนั้นก็ได้มีการ list รายชื่อผู้รักษาประตูหลายคนมากนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออ็องเดร โอนาน่านะครับเป็นตัวเลือกที่คิดว่าจะช่วยทีมได้มากกว่าสองผู้รักษาประตูที่มีอยู่กับทีมณเวลานี้นะครับซึ่งนอกจากโอนาน่าแล้วนั้นนะครับมีชื่อของยอยอเยเปโตวิชนะครับนายทวารของเชลซีที่ถูกดึงตัวที่ถูกปล่อยให้ยืมตัวไปเล่นให้กับลีกทางฝั่งของลีกเอิงฝรั่งเศสนี่แหละครับเพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาก็ไม่ได้อยู่กับเชลซีแต่อย่างใดนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ได้รับความสนใจก็สำหรับทางฝั่งภาคฝั่งของโมนาโกครับก็คือดาวิด เดเคอาจอมหนึกของฟิออเรนติน่าก็คือนายทวารตัวเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับก็เป็นอีกคนที่โมนาโกนั้นก็หมายตาเหมือนกันนะครับว่าจะดึงตัวมานั่นเองหลังจากที่ทางฝั่งของ เด เค อาร์ เพิ่งจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่นะครับก็เป็นการต่อสัญญาต่อไปกับทางฝั่งของฟิออเรนติน่าไปเองไปนั่นเองนะครับดังนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับเนื่องจากว่ามันมีหลากหลายชื่อมากเลยนะครับแม้ว่าจะมีชื่อของดาวิด เด เค อาร์ ด้วยก็ตามแต่แต่ก็ต้องไปดูว่าแนวทางการนำทีมของกุนซือของโมนาโกนั้นเป็นอย่างไรนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูสองคนที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็น่าเหลือเชื่อที่เลอกิฟนั้นก็ได้มีการรายงานว่าโมนาโกได้แอบเล็งทางด้านของอ็องเดร โอนาน่าไปนะครับก็ต้องเชื่อว่าแฟนผีหลายๆคนนั้นก็คาดหวังกับข่าวนี้มากๆนะครับว่าขอให้ข่าวนี้นั้นเป็นจริงนะครับเพราะว่าจะได้หมดทุกข์หมดเวรหมดกรรมกับอ็องเดร โอนาน่าสักทีนั่นเองครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามที่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ